โอเคไป โอเค 大家好
อ่า
我叫 Smile
วอเจเน็กครับผม
วันนี้นะเจ้าเป็นวัน
ครับผม
ที่เป็นวันไหว้เนาะของ
ครับผม
เปื่อนๆคนไหนที่เชื้อสายนะเจ้ามีเชื้อสาย <laughs> มันจะกลายเป็น
เสื้อใส่
<laughs> โบ๊ะแม่กันแล้ว มีเชื้อสายจีนนะเจ้าวันนี้ก็จะเป็นวันไหว้เนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยวเนาะก็จะเริ่มกันไปแล้วนะเจ้า
ครับผม ครับผม อ๋อ
วันนี้นะเจ้าวันนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นมาฮื้อเปิ้ลๆเหมือนเดิมวันนี้หางเจ้าสีแดงแรงฤทธิ์
อืม อ่า สีไม่แดงไม่มีแรงทำงานนะครับผมเนาะก็ต้องมาเป็นแบรนด์นี้เลยนะครับผม
แม่นเจ้า
Milwaukee นะครับ
วันนี้ก่อนอื่นเลยนะเจ้าก่อนอื่นเลย วันนี้ไหนๆก็เป็นวันไหว้วันตรุษจีนละอวยพรให้เปิ้ลๆซะหน่อย
ครับ โอเคเอาเลยอ่ะ
อันนี้ไปเฮียนมาเรียบร้อย <laughs> กงฉีฟ้าฉายนะเจ้า
อ่า ก็สีสายอ่า
กงฉีฟ้าฉายก็คือว่าฮื้อร่ำรวยร่ำรวยกันนะเจ้า
อื มครับผม
วันนี้ท่านไหนรวยแล้ว
อ่า
มาดูโปรโมชั่นของเราเนอะ
<laughs> ครับผม
วันนี้มีโปรโมชั่นจากทาง Milwaukee นะเจ้าเป็นชุดคอมโบนะเจ้าวันนี้ไมค์กับเน็กนะเจ้าก็จะปามาดูมาแกะกล่องแล้วก็ดูว่าของแถมหรืออุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรอย่างมาฮื้อพ่องนะเจ้าวันนี้เราจะแกะมาพร้อมๆกับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะเจ้า
ครับผม
ทักทายกับทุกๆแพลตฟอร์มตัวนะเจ้า
ครับผม
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะเจ้า
ครับผมในเซตแรกนะครับพี่ไม้นะครับตรงหน้าพี่ไม้เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเซต ของช่างไฟนะครับผมจะแบรนด์
เจ้า
Milwaukee นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวสว่าน FPD กับ FID 3นะครับผม
เป็นรุ่นใหม่แล้วนะเจ้าซึ่งตอนนี้ในโซนของ
แม่นครับผม
18 โวลต์นะเจ้า 18 โวลต์ของ Milwaukee
ครับผม
จะเป็นในส่วนของ FID 3 แล้วก็ FPD 3 นะเจ้า
ครับผม PD 3 นะครับผม เดี๋ยวมาแกะกล่องเลย
ซึ่งแพ็กเกจในตัวกล่องนะเจ้าก็จะเป็นแพ็กเกจกล่องกระดาษแบบนี้นะเจ้า
ครับผม ตัวนี้ในกล่องแบบเปิ้ลมาได้แถมมามันเหมือนในกล่องแพ็คเอาท์เหมือนข่าวโปรข่าวที่แล้วเนาะมันก็จะแยกมาแบบนี้เลย
แม่นเจ้า
ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ
นะเจ้าว่าในกล่องนี่ก็จะมีความอัดแน่นขนาดเลยนะเจ้า
ชึบชึบ แม่น ชึบ
เขาต้อง เทหรือถอกลงไปนะ เขาต้องค่อยๆเปิดนะเจ้า โอเค แล้วก็เจ้าว่าเปิ้ลก็จะทำล็อกมานะเจ้าทำล็อกกันเก็บมาเป็นแบบนี้เลยนะเจ้าเดี๋ยวให้เปิ้ลๆดูก่อนเนาะ
แม่น นี่เลย นะครับผมอุปกรณ์ที่เปิ้ลแถมมาให้นะครับผม ตัวแรกเลยครับพี่ไม้นี่เลย
เจ้า
พี่ไม้กำเลยครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว FPD 3นะเจ้า M18 FPD 3นะเจ้า
ครับผม แล้วก็มาเป็นส่วนตัวM18 FID 3นะครับผม
FID 3
แล้วก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมเป็นในส่วนของตัว 5 แอมป์
แบตเตอรี่ 5 แอมป์จำนวน 2 ก้อนแต่กันนะเจ้าอุปกรณ์ในกล่อง
ครับผม
2 ก้อนแต่กัน และก็แท่นชาร์จนะเจ้าแท่นชาร์จจะเป็นแท่นชาร์จปกตินะเจ้า
ครับผม ครับเป็นตัว M12 18C
M12 18C นะเจ้า
นี่เลย
แล้วก็มาในส่วนของด้ามจับนะเจ้า
ครับผม
อันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องที่เป็นแพ็กเกจกล่องรวมนะเจ้าจะมีอุปกรณ์เหล่านี้มาฮื้อนะเจ้า
แม่นครับผมมาแบบนี้เลยจุกๆเลยนะครับ
แม่นเจ้า
ถ้าซื้อตัวเปล่าอย่างนี้ก็ประมาณ10,000ต้นละ
แม่น
เฉพาะตัวสว่านและตัวไขควงเนาะที่มารวมแบตแถมถ้าแบตกับแท่นชาร์จนี่ก็รวมๆแล้วประมาณ 8,000 กว่าบาท
แม่นเจ้า
นะครับผมมา นี่เลย
ถัดมานะเจ้าถัดมาก็คือว่าในเป็นเซตของตัวเครื่องแท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่แล้วนะเจ้า
ครับผม งาน เป็นแถมอย่างไรห้องครับพี่ไมค์
เปิ้ลยังแถมในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะเจ้าหนึ่งก็คือเป็นชุดดอกเจาะเล็กนะเจ้า
ดอกสว่านจอเล็กนี่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นก้านเฮกตัวนะครับพี่ไม้เนาะ
เจ้า
ตัวนี้เป็นก้านเฮกตัว นะครับผมนี่เลย
ดอกสว่านเจาะเล็กนะเจ้าจะเคลือบไทเทเนียมตัวนะเจ้าเป็นดอกสีทองทองแบบนี้นะเจ้า
แมน แล้วสังเกตตรงหัวเปิ้ลจะต่างกับแบรนด์อื่นเนาะถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็จะเป็นหัวเรียบขึ้นมาเลยตรงคมตัดตัวนี้ก็จะมีขยึกอยู่ประมาณ4ขยึกนะครับผมคือกัดตัวเนื้อเหล็กได้ดีกว่านะครับผมนี่เลยตัวนี้เนาะเปิ้ลจะมาในส่วนของตัวเบอร์3นะครับผมจนถึงเบอร์10เลยไล่ไซส์ละเอียดเลยนะครับแบ่งครึ่ง3
เจ้า เจ้า
3.5 4 4.5 5 6 7 8 9 10นะครับมาชุดนี้เลยมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับถ้าท่านใดที่ซื้อไปนะครับแกะกล่องพลาสติกนี่ออกมาแล้วกล่องตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเก็บของเปิ้ลเลยนะครับผมตัวนี้เลย ตัวต่อไปนะครับพี่ไม้เนาะกลับมาในส่วนของตัวชุดดอกสว่านดอกไขควงนะครับผมดอกไขควงตัวนี้เลยคือมาแบบจุกๆเลยนะครับผมการต่อสั้นการต่อยาวนะครับหัว
เจ้า
PH1 PH2 นะครับผมหัวแฉกนะครับมีหมดเลย หัวท่อก็มีนะครับผมตัวนี้เลย นะครับผมรวมถึงนะครับผมมาจะมีอะแดปเตอร์ลูกบล็อกก็มีนะครับผมมันจะเป็นบล็อกตัวเป็นห้องเนี่ยบล็อกขันราคาเนาะที่มีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับผมแบบนี้เลย นี่เป็นส่วนในส่วนของรุ่นที่ชื่อว่า Shockwave นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกล่องแดงๆนี่เลยแกะกล่องสามารถใช้ เก็บได้เลยนะครับพับกล่องเก็บได้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับผมมีตัวPH เนาะตัวสี่เหลี่ยม square นะครับตัวท่อก็มีนะครับตัวไขควงแบนก็มี รวมไปถึงตัว hex ก็มีนะครับผมชุดนี้เลย สะดวกมากนะครับผมมีชุดนี้แล้วครบละครับผม ต่อไปนะครับผมกลับมาในส่วนของตัว ดอก JD นะครับผมดอก JD นี้เลยนะ ดอกสเต็ปนั่นเองนะครับ
เจ้า
อันนี้เนาะก็จะเป็นก้านหกเหลี่ยมนะครับก้านเหลี่ยมๆหน่อยนะครับผมก็เอาไปจับกับตัวสว่านเท่านั้นนะครับผมใส่กับตัวไขควงมาได้นะครับในตัวนี้ก็เป็นจอเล็กเนาะมีไล่สายตั้งแต่ 4 จนถึง 20 เลยนะครับผมตัวนี้ 4 จนถึง 20 เลย วัสดุนี่ก็ดูค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับผมตัวนี้
เจ้า
เปิ้ลประกันว่า ทนกว่าทั่วไปกว่าแบรนด์ทั่วไป 4 เท่าไปเลยนะครับผมตัวนี้เลย ใช้กับตัวสว่าน FPD 3 นะครับผมนี่เลย Made in USA นะครับผม นี่เลย ที่ผ่านมากับเป็นในส่วนของ Accessory นะครับผม
แม่นเจ้า
รวมไปถึงตอนนี้นะครับผมเปิ้ลจะได้ฮื้อมาในส่วนของกระเป๋าแบบนี้เลย กระเป๋าของทาง Milwaukee นี่เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมสะดวกมากนะครับผมภายในนะครับกว้างขวางเนาะเอามาเริ่มจากด้านข้างตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่ด้านข้างตัวนี้ วัสดุเป็นผ้านะครับเหมือนเคลือบเป็นผ้ามีตรงพลาสติกด้านในทีนึงตัวนี้สะดวกก็คือเวลาเราเปิดมา service เนาะเวลาเราไป service ด้านนอกเราเอาเช่นพวกไขควงเล็กๆน้อยๆนะครับเสียบตรงนี้เวลาเรา service เราสามารถเอาตัวไขควง ใช้งานวางไว้แบบนี้ได้เลยนะครับผมสะดวกแบบนี้นะครับผม ตรงมาด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะมีในส่วนของกระเป๋านะครับผมกระเป๋าเล็กๆแบบนี้เลย นี่เลยตัวนี้สามารถเก็บของได้นะครับผม จะมีแค่ตรงด้านล่างโซนนี้เท่านั้นนะครับผมนี่โซนนี้เท่านั้น เปิดมาอีกช่องหนึ่งนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวดูนะครับมีช่องที่ใส่มากมายเลยนะครับแบบนี้เลย จุกๆเลยนะครับผม
เจ้า
ขยับมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวกลางเนาะหรือตัวไฮไลท์ของเปิ้ลนะครับผมช่องกลางเอาไว้ใส่ของเครื่องมือ นะครับ นี่เลยนะครับผม สังเกตว่าเปิ้ลจะหื้อสายมานะครับเราสามารถพกสะพายได้นะครับผม
อ่า เจ้า
แล้วก็เปิ้ลจะมีช่องนะครับอีกเยอะเลยนะครับผมด้านในนี้ประมาณรวมแล้วประมาณ10กว่าช่องเลยนะครับผมที่เป็นช่องเล็กเอาไว้ใส่พวกตัวไขควงนะครับผมหลายๆตัวเนาะรวมไปถึงเปิ้ลมีช่องเก็บนี่เลยเพื่อเขาจะเอาไว้หมู่โน้ตบุ๊กอย่างพวกนี้ได้เลยนะครับมีแผ่นซับรองแผ่นซับ
อืม ลองกระแทกนะเจ้า
แม่นนะครับผมนี่เลย ด้านล่างนี้เลย มีตัวปิดอย่างดีนะครับผมแบบนี้เลย แยกชั้นส่วนอย่างดีเลยด้านบนอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่เลยเอาไว้เก็บ เล็กๆน้อยๆเนาะ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้มีพลาสติกนะครับผม จะเป็นตาข่ายแล้วก็พลาสติกทีหนึ่งทำให้ของด้านในบัลลนลงไปอยู่ชั้นด้านล่างแน่นอนนะครับตัวนี้เลย แบบนี้เลย ทำมาว่าด้วยเรื่องตัวเนื้อผ้านะครับตัวกระเป๋านะครับจะเป็นผ้าเนาะ ตัวนี้ผ้าค่อนข้างจะนิ่มเลยนะครับผมสีเงาสะท้อนนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับผมด้านล่างนี้เลยเป็นตัวพลาสติกนะครับผมกันกระแทกกันน้ำเนาะเวลาเราออกหน้างานต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถเสียบกับกล่องแพ็คเอาท์ได้เลยนะครับผมมันจะมีนี่เลย
อืม
สังเกตว่าจะมีช่องล็อกกับตัวแพ็คเอาท์ได้เลยนะครับผม สะดวกมากนะครับผม แค่ตัวที่เปิ้ลแถมกระเป๋านี่ก็ราคามัน 4,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม
แม่นเจ้า ซึ่งแต่ละตัวที่เน็กได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะเจ้าอย่างถ้าเป็นในส่วนของดอกเจดีน่ะ
ครับผม
ถ้าราคาออนไลน์ทั่วไปนะเจ้า
นะครับ
ก็ดอกนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 1,480 บาทแล้ว
โอ้เป็นปันเลยพี่
เจ้าดอกสเต็ปนี่นะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นชุดไขควงแบบนี้นะเจ้าชุดไขควงแบบนี้
ครับผม นี่เลย
ท่านสามารถไปเช็คราคาบนออนไลน์ได้เลยนะเจ้าของแถมที่เปิ้ลฮื้อมานี่แบบจุกๆเลยนะเจ้าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,028 บาท
โอ้
และแหมตัวหนึ่งนะเจ้า
ครับผม
เป็นชุด
ชุดดอกเจาะเหล็กเนาะ
ดอกเจาะเหล็กนะเจ้าชุดดอกเจาะเหล็กก็อยู่ที่ 1,188 บาทนะเจ้า และสุดท้ายมาอยู่ที่กระเป๋านะเจ้ากระเป๋าเครื่องมือนะเจ้ากระเป๋าเครื่องมือก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,288 บาทนะเจ้า
นะครับผมนี่เลย
รอภาพสักครู่นะเจ้าระบบขัดข้องนิดหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวให้เปื้อนๆทวนแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า มาแล้ว ซึ่งตัวนี้นะเจ้าอย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้มาทวนแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า
ครับผม เอามาตัวแรกชุดดอกไข่ควงนะครับผม
ชุดดอกไขควงนะเจ้าชุดดอกไขควงมาพร้อมกับดอกที่เป็นหัวทอกหัวแบนหัวแชกนะเจ้าตัวนี้มาเฮือเพียบพร้อมเป็นกล่องแบบกระเป๋าเนาะเป็นแบบ
แมนครับผม แมน
กล่องพลาสติกนะเจ้า
ตัวนี้พับเก็บได้เลยนะครับผมสีแดงนี้เลย
แม่นเจ้า
พับเก็บได้เลย ไซส์เล็กมินิ
ตัวนี้ แม่นเจ้าชุดดอกไขควงก็อยู่ที่ราคา 1,028 บาทนะเจ้า
ปันกับสแปนเนาะ มาเป็นชุดดอกสว่านนะครับผมจอเล็กตัวนี้เลย
ชุดดอกสว่านเจาะเล็กนะเจ้าเคลือบไทเทเนียมดอกสีทองแบบนี้นะเจ้าราคาชุดละ 1,188 บาท
1,188
เจ้า
ตัวสุดท้ายนะครับผมในส่วนจอก
แล้วก็ดอก จะเป็นดอกเจดีนะเจ้าดอกเจดีตัวนี้ดอกสเต็ปนะเจ้าราคาจิ๋วแต่แจ๋วนะเจ้า
ครับ
1,480 บาท
ครับผม
วันนี้โดยรวมทั้งหมดนะเจ้า <coughs> ที่เป็นในส่วนของของแถมของเปิ้ลที่เปิ้ลฮื้อมาพร้อมกับชุดคอมโบชุดนี้เลยนะเจ้าราคาของแถมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
ครับผม ครับ
7,298 บาทเจ้า
โอ้ ให้ของแถมได้ของแถมไปนี่ก็คุ้มนะครับ
เจ้าประมาณ 7,000 กว่าบาทนะเจ้าเกือบ 8,000 เลยถ้าอู้ถึงราคาที่เป็นราคาแนะนำเนาะ
ครับผม
ราคาแนะนำกับทาง Milwaukee นะเจ้าประมาณ 8,000 กว่าบาท
เลย เซตนี้นะครับผมถ้ารวมๆทั้งหมดแล้วนะครับได้ลด
ถ้ารวมทั้งหมดนะเจ้ารวมทั้งหมดทั้งที่เป็นชุดแบบนี้นะเจ้า
ครับผม
ชุดแบบนี้ในราคาเพียง 18,888 บาทเลขมงคลนะเจ้าของศาสตร์จีนเลยนะเจ้า 1888 นะเจ้า
ครับผม แม่น ครับผม88 นะครับ
1888 นะเจ้า
จากราคาเต็มอยู่ประมาณ 32,000 นะครับผมลดมา
เจ้า
14,000 เลย
18888เนาะ
ครับผมเป็น 88
แม่น 1888 888 นะเจ้าสำหรับตัวนี้ชุดคอมโบจากทาง Milwaukee นะเจ้า
อ๋อ มิวกี้นะครับ
และยังมีชุดโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในชุดของบล็อกนะเจ้าบล็อกก็จะมีบล็อกทั้งตัวที่เป็น
อืม
M18 กับ M12
แม่นครับผม
มีทั้งหมดอยู่ 4 เซตด้วยกันนะเจ้า อันนี้ก่อนหน้านี้ไมค์กเน็กก็ได้เสนอเรื่องโปรโมชั่นไปแล้วนะเจ้า
แม่นครับ
และโปรโมชั่นอื่นๆ ก็ยังมีในส่วนของเก่าแลกใหม่
อ่า
เก่าแลกใหม่ตัวนี้นะเจ้า
อันนี้เลยโคตรเด็ด
ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะเจ้าสำหรับ M12 นะเจ้า FPD นะเจ้า FPD 2 นะเจ้าตัวนี้ของ
ครับผม
เป็นเก่าแลกใหม่ ท่านสามารถนำเครื่องเก่านะเจ้าเครื่องเก่ามาแลกได้เลยบอกว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะเจ้ารับ ส่วนลดสูงสุดที่ 2,500 บาท
อื
นะเจ้า เครื่องปกติอยู่ที่
ม
5,038 บาท
แมน
รับส่วนลดสูงสุด 2,500 บาท ก็เท่ากับเครื่องนี้อยู่ที่
สอง
2,538 บาท
ครับผม
นะเจ้า และท่านยังสามารถแลกซื้อชุด starter kit ได้แหม
แมนมีชิ้นแรกซื้อแหมนะครับผม
นะเจ้า แม่นเจ้ามีสิทธิ์แลกซื้อกับชุด starter kit แหมนะเจ้า มีทั้งชุดที่เป็นแบต 4 แอมป์นะเจ้า แล้วก็เป็นแบต 5 แอมป์นะเจ้า ก็จะมีโปรโมชั่นแหมเครื่องของท่านนะเจ้า
นี่เลย
ถ้าใช้งานมาได้บ่เป็นหยังนะเจ้า แต่ขอแค่อุปกรณ์ครบ
อ่า ครบ หน้าตาเหมือนซื้อออกใหม่
อุปกรณ์ ครบแม่นเจ้า
นะครับ
อุปกรณ์ครบแค่นั้นเองนะเจ้า ถ้าอย่างเป็นตัวที่เป็นไร้สายเนาะบ่ต้องมีแท่นชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะเจ้า
ครับผม
ขอแค่มีตัวสว่านอย่างเดียวก็ได้
อืม แมน
หรือไขควงหรือประเภทอื่นๆได้หมดเลยนะเจ้า
ครับผม
อันนี้ก็ขอฝากไว้ตัวสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะเจ้าจากทาง Milwaukee
อืม
และวันนี้
ครับผม
นะเจ้า ไมค์กันเน่งมาทั้งทีมามีโปรโมชั่นมาได้
อ่าครับผม
วันนี้ท่านไหนที่ต้องการในส่วนของตลับเมตร
นี่เลย
อันนี้อู้สรรพคุณให้เพื่อนๆดูหน่อย
ตลับเมตรนี่นะครับถ้าเราซื้อไปเนาะ
ตัวนี้สี
บางแพ็กเกจบางอันเปิ้ลจะมีแค่เปล่าๆแค่ตัวตลับเมตรแต่อันนี้นะครับฟังก์ชันเปิ้ลเยอะมากนะครับผมเอามาเริ่มอย่างแรกเลยเนาะตัวตลับเมตรนะครับตัวนี้เลยสีดำสีดุมากนะครับผมสวยนะครับผม
แม่นเจ้า เจ้า
ตัวนี้นะครับผมถ้าในตลับเมตรนะครับผมที่ราคาเกินร้อยหรือร้อยต้นๆเนี่ยเปิ้ลจะขึ้นสเกลมาแค่ด้านเดียวนะครับแต่อันนี้นะครับผมสเกลมา2ด้านเลยนะครับผมหน้านอกในนะครับมีมาหมดเลยสเกลเห็นชัดมากนะครับผมตัวนี้ นะครับผม สเกลเห็นชัดมากนะครับผม ล็อกดีนะครับยืดยาว
เจ้า
อันนี้ประมาณ4เมตรกว่าแล้วครับผม นะครับผม
แถมกันก็คือออกห้องนี่ไปเลยนะ
แม่นครับผมอันนี้ตลับตัว
มามีการมามีฮักนะเจ้า
แมน5เมตรนะครับอีกอันนึงนะครับผมเอามาดูที่ตรงตัว นี่ดีกว่า
ตัวล็อกเนาะเอาไว้ล็อก
ตัวล็อกนี่ นี่เลยตัวนี้พังพอคิดว่าจะเป็นแพ็กเกจธรรมดา
เจ้า
มีบอกองศามาหมดทุกอย่างครับ 30 องศา 45 องศา
อ่ะ
สเกลสามารถวัดได้
อันนี้ได้กะ
ได้ครับพี่ไม้
โอ้อันนี้ พี่ไม้นี่กำขว้างแล้วเนาะ
โอ้ ย
แต่นะถ้าพี่ไม้บอกว่านี่คือแพ็กเกจนี่คือแกะเอาแค่ตลับเมตรออกแล้วก็คือแผงนี่คือกำขว้าง
ของดี แกทิ้งอะไรกะ แม่นอัน
<laughs> อันนี้คือสามารถวัดได้มันก็
นี่พอนี้ครับเป็นสเกลนะครับผม
อ๋อ
นี่เลยวัดได้เลยนะครับอยู่ประมาณ6 เซนนะครับผมอีกอันหนึ่งนะครับผมดินสอช่างนะครับผมเนี่ยเก็บรูนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เก็บไว้นะครับใช้งานได้ห้ามขว้างนะครับผม
โอ้ โอ้อันนี้ขว้างแน่นอน <laughs> พี่ไม้นี่คือ
<laughs> มาเหลือ
บะเหลือแน่นอนนะเจ้า
ใจก็แต่ละซื้อแต่ละเม็ดกับแต่ละเม็ดแต่
แม่นแม่นเฮาก่อนคือว่ามันเป็นแค่ตลับเมตรไงเจ้า
แม่นครับผม
อย่าลืมนะเจ้าแพ็กเกจตัวนี้คุ้ม
คุ้มนะครับอันนี้
ได้ตลับเมตรบ่ปอได้ตัวที่เป็น ฉากวาดแถม
แม่น
นะเจ้า
เวลาเราไปที่อื่นเนาะแล้วแบบเขาลืมเอา
มันฉุกเฉินจริงๆ
แม่นนะเราอันนี้ไปใจได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมราคาแค่99 บาทเองใช่ไหม
ถ้าเป็นเฮาไข่นะคะปกติตอนนี้อยู่ที่ประมาณ98 บาท ราคา98 บาทนะเจ้า
นะครับผม98 บาทเองนะครับมาถึง100เหมือนกัน
แม่น
แต่ละเมตร5 เมตรนะครับผมมาถึง100เลย
แม่นเจ้า
นะครับผม
วันนี้ เปื้อนๆท่านไหนสนใจนะเจ้า
นี่เลย ครับผม
วันนี้ไม้ฮื้อไปเลย2 ชิ้น
ครับผม
วันนี้ฮื้อไปเลย2 ชิ้น ราคาพิเศษนะเจ้าราคาพิเศษ159 บาท
59
159 บาทนะเจ้า
ครับผม
159 บาททั้ง2ตัวตกตัวละจะได้แหม
อ๋อ
70 ตีไปทุ่นๆ 160 กว่า80
มาถึง 80 นะ
บาท
ครับผมมาถึง80กรัม
แม่นวันนี้จะส่งให้ฟรีตัวนะเจ้าอันนี้คือเฉพาะทางไลฟ์เท่านั้นนะเจ้าสำหรับตัวตลับเมตรนะเจ้า5 เมตรนะเจ้าเป็นของ
ครับผม ครับผม
ทางร้านนะเจ้า
แมน
นี่ทางร้านทำสีมาให้เฉพาะเปื้อนๆเลยนะเจ้าตลับเมตรสีดำนะเจ้า
สีเข้ากับร้านเราเลยนะครับผม
แม่นเจ้า
อันนี้เป็นโปรโมชั่นแรกนะครับสำหรับตรุษจีนนะครับผมอีกอันหนึ่งนะครับพี่ใหม่มาทำแล้ว
เจ้า มีเปื้อนๆไอ้ๆทักเข้ามาว่า
ครับ
ชุดคอมโบรอเหลือรอให้เหลือ14,000ก่อนอีวะ
โอ้
ชุดนี้มามีแล้วจะราคาลดมาได้แล้วเนอะ
ครับผม แม่นครับอันนี้
รับรองเลยอันนี้ Milwaukee เปิ้นจัดสรรมาให้อย่างดีเลยนะเจ้าชุดนี้คือมามีไขสู้แน่นอนนะเจ้าในราคา
ครับ อันนี้ แม่นอันนี้ลดมาจาก
18888
32,000 นะครับจะเหลือ 14,000ผมดูทรงแล้วน่าจะยากหน่อยเนอ
แม่น <laughs> เจ้า
ครับแนะนำก็คือราคานี้เลยนะครับโปรเปิ้ลไม่ได้มีบ่อยๆเนาะของมิวเปิ้ลนะครับผม
แม่นเจ้า แน่น ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ตัวนะเจ้าทักทายอู้กันมาได้นะเจ้าทักทายอู้แซวกันมาได้แบบเป็นหยังนะเจ้า
ครับขอบคุณนะครับ ครับ
เพื่อเปิ้นได้ยินนะมันเนาะเพื่อเปิ้นได้ยินแหมคำนี่เปิ้นเอาเซต14,000มือเฮากับหูเนาะ
เพิ่มมาได้โลแถมแม่น ครับผม
แมนโอเคเจ้าอ่ะวันนี้
เดี๋ยวเชิญกล้องใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเตรียมพร้อม
โอ้ ฟังขนาดแต่
ครับผม
วันนี้นะเจ้ามีมาประมูลเหมือนกัน
ครับผม
วันนี้มีมาประมูลเหมือนกันนะเจ้า วันนี้ท่านไหนที่ต้องการในส่วนของดอกสว่านโรตารี่
ครับผม
แพ็กเกจนี้
นี่เลย สีเขียว
เจ้า
โรตารี่ก็ต้องเป็นของแบรนด์
โรตารี่ บอช
เท่านั้นนะครับผม
ซึ่งบอชนี่ก็เป็นผู้คิดค้นเนาะสว่านโรตารี่นะเจ้าเป็นผู้คิดค้นสว่านโรตารี่วันนี้เป็นชุดกี่ดอกเจ้า
ครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับผมมาเป็นชุดในส่วนของตัว6ดอกนะครับผมจะเริ่มที่เบอร์5เบอร์ 6เบอร์8แล้วก็เบอร์10นะครับผมครับเมื่อกี้จะมี
เจ้า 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 เจ้าซึ่งความยาวก็จะต่างกัน
แม่นจะมีเบอร์6 2ตัวนะครับผมซึ่งความยาวจะแตกต่างกันแล้วก็เบอร์8 2ตัวความยาวที่จะแตกต่างกันนะครับผมนี่เลย ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเริ่มต้นของเปิ้ลเนาะ
เจ้า
จะเป็นในส่วนถ้าเปรียบเทียบกับเลเวล1นะครับผมก็จะใช้งานได้แต่ถ้าเป็นพัฒนาเพิ่มขึ้นไปมันก็จะมีฟังก์ชันที่ มากขึ้นอย่างเช่นจอผ่านเหล็กได้ระบายขี้เลื่อยได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นของเปิ้ลเลยนะครับ
เจ้า แม่น
ซื้อไว้ติดบ้านบ่เสียหายนะครับผมซื้อไว้สำหรับไอ้ช่างเนาะเข้าใจเรื่องแบบ เขาบ่ได้ใจแบบเข้าใจแบบสมบุกสมบันก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผม
แม่นเจ้า วันนี้ถ้าเราไปหาเซตนี้นะเจ้า หาเซตนี้ได้เลย ท่านไปเช็คหน้าตอนนี้ได้เลยนะเจ้า ในราคาปกติออนไลน์ทั่วไปประมาณ 300 อัพ
โหประมาณ 30ครับผม
300 อัพหมดเลย อย่างของเราถ้าขายราคาหน้าเว็บก็อยู่ที่ประมาณ 490 บาท
490นะครับ
490 บาท วันนี้ขอคนที่พร้อมรับเท่านั้น ขอคนพร้อมรับเท่านั้น บิดเริ่มต้นนะเจ้าบิดนะเจ้า
เอาแล้ว
บิดได้ทีละ10 บาทก็ได้
ครับผม
บิดทีละ10ได้เลยนะเจ้า
หรือมากกว่านั้นเนาะ
แม่นเจ้า หรือมากกว่านั้น วันนี้ขอเวลาแค่2นาทีปอเจ้า
โอ้ย
ขอเวลาแค่2นาทีนะเจ้า
ครับผม
ขอเวลาแค่2นาที อันนี้ไม้ฮื้อเปื้อนๆเลยนะเจ้า บิดทีละ10นะเจ้า เดี๋ยวแอดมินจับเวลาไว้นะเจ้า
นี่เลยอย่างที่แอดมินมาโชว์นะครับผมรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยตามหน้าเว็บเลยเนาะ
แม่นเจ้า
นะครับผมตัวนี้เลย
โอเค
เราเริ่มที่กี่บาทครับพี่ใหม่
เริ่มต้น 99 บาทเจ้า 99 บาท
เลขงาม
ไข่หื้นราคาได้2นาทีนะเจ้า 2 นาทีต่อราคากันเลยนะเจ้า ราคาถ้าเป็นตอนนี้ออนไลน์ขายอยู่ประมาณ 300 อัพ จะต่อตึก 300 ก็ได้ มันมีปัญหาเจ้า แต่อันนี้คือหื้นราคาเปื้อนๆเสนอกันเข้ามา เสนอกันเข้ามาบิดกันเข้ามานะเจ้า
ครับผม
อันนี้หื้นราคาไปเลย เริ่มจับเวลานะเจ้า
พร้อมแล้วไปนะครับผมเริ่มที่99บาทครับผม
99 บาทนะเจ้า
มีไอ้คนไหนมาก็
99 บาท
220โอ้120จากช่องทางไหนครับผม จาก Facebook
พี่ใหม่บาหันเนอะ
120บาทนะครับผม
ช่วยกันดูเนอะ
รอปีใหม่แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวแอดมินช่วยดูเนาะ
120บาท นะครับ
แป๊บหนึ่งนะเจ้าน่าจะว่ามันไปเวยเนาะ
รบกวน แนบชื่อมาตัวเองนะครับผม คุณ
รบกวนพิมพ์ชื่อแล้วก็ราคากำนะเจ้า
ครับผม
เดี๋ยวมากับเนกจะได้อ่านถูกเนาะ
มาแล้วนะครับ120 125คุณคมสันนะครับผมคุณคมสันขอโทษทีนะครับอัพ บิดได้ทีละ10นะครับผมคมสัน นะครับผม
คุณนัทนะเจ้าคุณนัท180เลยกะ
โอ้คุณนัทนะครับคุณนัทนัทพงศ์
อันนี้แฟนพันธุ์แท้อย่าก้า
180 นะครับผม โอ้วันท่านกลับมาบ้างเร็ว
เพราะว่าไม่ปล่อยได้เพราะอย่างเพราะว่าราคาตัวนี้ไอ้ไปซื้อดอกหนึ่งดอกไอ้โดนไปแล้ว70กว่าบาท
ครับผม ครับผม
แต่วันนี้ไม้เริ่มต้นคือไอ้ที่99บาทนะเจ้าไอ้บิดมาได้เลยนะเจ้า
ครับ
อันนี้ไม้มาฮือโปรเฉพาะตุจีนเท่านั้นนะเจ้า
นะ ตอนนี้นำที่คุณนัทนะครับ 180 บาทนะครับนำที่คุณนัท180บาทนะครับผม แอดมินเตรียมส่งลิงก์นะครับเพื่อคุณนัทได้เลยนะ
เจ้า ตอนนี้ผ่านไปแล้ว
จะมีใครสู้คุณนัทก็
1 นาทีนะเจ้า เหลือแฮมบักกี้วินะเนอะ
คุณนัทนะครับ นะครับตอนนี้ยอดอยู่ที่คุณนัท180บาทนะครับผม
เจ้า
คุณนัท180บาทนะครับผม มีขายสู้ก็แค่ผม เวลาลดลงไปเรื่อยๆนะครับ 2 นาทีนะครับผม
แม่นเจ้า ราคาเริ่มต้น99บาทนะเจ้า
200จาก
จาก
ช่องทาง Facebook นะครับผม
เดี๋ยวก่อนเนอะพี่ใหม่มาหัน
พี่หมายเล่นอย่างครับ
พี่ใหม่มาหันเพราะพี่ใหม่จำเวลาอยู่ เพราะพี่ใหม่อยากปล่อยจริงๆ
คุณวิชัยนะครับ200 บาทนะครับ
คุณวิชัย 200บาทเจ้า
คุณวิชัย200บาทนะครับผม คุณคมสัน190บาทนะขอโทษทีนะครับตอนนี้200 แล้วนะครับ
บัตรตันแล้วนะเจ้าคุณคมสัน
คุณคมสัน
โอเคหมดเวลาเจ้า
อ๋อนะครับผม
หมดเวลาเจ้าปิดที่ไอคนไหนเจ้า
คุณวิชัยนะครับผมจากช่องทาง Facebook นะครับผม
คุณวิชัยนะเจ้า คุณวิชัยแอดมินนะเจ้าแอดมินส่งลิงก์ให้คุณวิชัยกำนะเจ้ามีใครต่อคุณวิชัยก็เจ้าเช็คดูก่อนเนอะเผื่อไอ้เปิ้นจะอันนี้นะเสียซิทเนอะ
เพิ่มมี
คุณอย่างก็เจ้า
ภาษาอันเดียวเฮา ไป
คุณวิชัยกับคุณอย่างก็ที่สองคนมาใกล้กัน คุณปัก
ปักษา
ลดกันกี่นาทีคะลดกันกี่นาที
เนี่ยใช้สอง คุณวิชัย
คุณวิชัย ไม่ต้องเสียใจคุณอย่างก็สมาร์เตอร์
คุณวิชัย คุณปักษา
คุณวิชัยกับคุณปักษาใช่ไหมคะ
นะครับผม
โอเค วันนี้ เริ่มต้นตรุษจีนมาแล้ว
ครับผม
รับไปเลยทั้งสองท่าน200บาทเจ้า
โอ้โหจัดไปเลยครับผม
โอเค รับไปเลยคุณวิชัยให้เท่าไหร่นะคะ200โอเคไม่ให้เลยปิดที่คุณวิชัยแล้วก็คุณปรึกษาเพราะว่า
คุณนัทกับส่งมาที่210 บาทเหมือนกันนะครับผม
เนื่องจากว่าตอนนี้มันปิดเวลาไปแล้วนะเจ้า
อ๋อคุณนัทบอกว่าเสียดายไม่ทันเดี๋ยวจะให้เปิ้ลกับคนเลยครับพี่ไหม
ปิดเวลาไปแล้วนะเจ้าปิดเวลาไปแล้วก็คือว่าเอาเป็นของคุณวิชัยเลยนะเจ้าแล้วก็ลูกค้าเหลื่อมมานิดหน่อยนะเจ้าเหลื่อมกันมานิดหน่อยบ่เป็นหยังนะเจ้าโอเควันนี้รบกวนนะเจ้าแอดมินส่งลิงก์ให้กับท่านทั้งสองตัวนะเจ้า
อ๋อ ครับผม ครับผม ตอนนี้ส่งแล้วนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณ
โอเค
วิชัยและคุณ
เจ้า
ภาษา
ปรึกษาเจ้าทักเข้าไปที่แอดมินทางเพจได้เลยนะเจ้าแล้วเดี๋ยวจะชำระนะเจ้ารบกวนชำระแล้วก็พรุ่งนี้จะส่งให้ทันทีเลยนะเจ้าโอ้โห
นะครับ ครับผม ครับผมนี่เลย โอ้สุดยอดแต่
200 บาทไอ้ไปหาซื้อ200บาทกับกี่ดอก6ดอก
หกดอก
6ดอกที่ตกดอก30บาท40 บาทนี่ยังมาถึงเลยนะ
ค่าผม 40 บาท ครับผมคุ้มมากนะครับผม
โอ้ โห อันนี้คือไมค์บอกแล้วมาเจอไมค์กับเนกต้องมีโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนนะเจ้า
ครับผม
วันนี้นะเจ้า
นี่เลยนะครับ
วันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเจ้า
ครับผม
ในส่วนของ Milwaukee นะเจ้าชุดคอมโบนะเจ้า
ครับผม
18888 18,888 บาทนะเจ้าได้ทั้งตัวที่เป็น
ครับ
FPD นะ FPD 3 แล้วก็ FID 3 พร้อมแบตเตอรี่
ครับผม MID 3นะครับ
5 แอมป์ 2 ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จ
ครับ
M12 18C นะเจ้า
ครับ
และอุปกรณ์เสริมนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในชุดของดอกสว่านเจาะเล็กนะเจ้าดอกไขควงดอก
ครับผม
JD นะเจ้าแล้วก็กระเป๋าเครื่องมือนะเจ้าในชุดเพียงแค่บ่ถึง
ครับและก็กระเป๋านี้เลย ครับผม
20,000 ถ้าไปซื้อราคาปกตินะเจ้าหรือซื้อในส่วนของ Freedom นะเจ้าก็จะแพงกว่านี้
อ่า แม่นครับผม
ราคาก็จะสูงกว่านี้ วันนี้ก็ท่านไหนที่บิดไปแล้วบ่ได้บ่ต้องเสียใจนะเจ้าอันนี้ไม่ต้อง ฮื้อซิดสำหรับคนที่เปิ้นแบบบิดเวยนะแล้วก็ฮื้อราคาเพราะว่าไม่บอกว่าแค่2นาทีเท่านั้น
แม่นนะครับผม
นะเจ้าเขาก็ต้องทำตามกติกานะเจ้า ดังนั้นถ้าเขาเกิดเลยเวลาไปเขามาตั้งเวลามันก็คนอื่นๆก็จะต่อกันมาเรื่อยๆดังนั้นมันมีเวลาแค่2นาทีเท่านั้นนะเจ้าขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะเจ้ายังมีกิจกรรมอื่นๆแหม
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
นะเจ้า โอเคมีเปิ้ลๆทักทายเข้ามากับเจ้า
เม้นมาบอกว่ามีตลับเมตร 3 เมตรประมูลไหม
สำหรับเมตร3เมตรประมูลไหม
อ่า
ตัวนี้มีแต่5 เมตรเจ้า
5 เมตรครับผมตอนนี้
สีดำของเรานี่คือทางเป็นของ iToolmart เลยนะเจ้า
ใช่ครับผม
เป็นของแบรนด์ iToolmart เลยนะเจ้าก็คือทำมาแค่ตัว5เมตรนะเจ้า3 เมตรเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ครับผมแต่ตัวนี้ body บ่ได้ใหญ่นะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมบ่ได้ใหญ่เหมือนบางแรนเนาะที่มัน
เจ้า
มีค่อนตัวที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ตัวนี้รูปร่างอย่างสเลียว slim นะครับ slim เรียวนะครับ
เดี๋ยวมีเจ้า เดี๋ยวไม่หามาฮื้อเดี๋ยวไม่หามาฮื้อนะเจ้า
ครับผม อุ้ยคุณนัทโวยวายครับเขาคือคนนัทแถมคนบออันเขาคือคนนัทบอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวรบกวนคุณนัทพงศ์ทักเข้ามาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวรบกวน
เดี๋ยวมีของรางวัลปลอบใจฮื้อนะเจ้า
ครับผม นะครับผม
โอเคเจ้า วันนี้ก็ถือว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมสนุกแต่กันและอย่าลืมนะเจ้าเจอไมค์กำเน็กได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะเจ้า
ครับผม ครับผม
ถ้าในช่วงของการไลฟ์นะเจ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ช่วงไปบ่าย 2 นะเจ้า
ครับผม แมนครับ
แล้วก็วันเสาร์เป็นช่วงบ่าย3
ครับร้านของเฮาเนาะจะเปิดด้วยกันวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิด8โมงถึง5โมงวันเสาร์เปิด9ถึง6ปิดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผม
เจ้า เจ้า
นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากดูเครื่องไม้เครื่องมือหลากหลายกว่านี้นะครับ สามารถเข้าไปดูในที่ www.itoolmart.com ได้นะครับผมสามารถดูสเปคทุกอย่างและก็ในส่วนของคลิปนะครับสามารถ
เจ้า เจ้า
search ใน YouTube ได้เลยนะครับ itoolmart นะครับ
เจ้ามีให้ติดตามอยู่นะเจ้าสามารถกด
แม่นครับผม
subscribe นะเจ้าให้เฮาตัวเนอร์นะเจ้าเขาก็ท่านก็จะเจอคลิปของเฮาเป็นคลิปรีวิวคลิป
ครับผม ครับ
short นะเจ้าเป็นคลิปสั้นๆ
อ๋อคลิปสั้นนะครับผม
คลิปสั้นแล้วก็ในส่วนของเนี่ยก็จะมีย้อนหลังของไลฟ์ของเฮานะเจ้าไปแอลพอกันได้นะเจ้า และอย่าลืมนะเจ้าท่านไหนที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Line แอดนะเจ้า @itoolmart มีแอดนำหน้าตัวหรือโทรสอบถาม 053-441-111 นะเจ้า โอเค วันนี้เนาะอย่าลืมนะเจ้าต่อจากนี้ก็คือเป็นของสาขานนทบุรีนะเจ้าเปิ้ลจะมีอะไรอย่างมาให้รีวิวนะเจ้าก็ต้องติดตามกันตัวนะเจ้าฝากกันไว้ตัวนะเจ้าท่านไหนที่มาหน้าร้านทั้งสองสาขาเจียงใหม่หรือนนทบุรีก็ฝากแอลแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะหรือกดรีวิวสินค้าให้ตัวนะเจ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านตัววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะเจ้าอย่าลืมเจอกันวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์
ครับผม ครับผม
พรุ่งนี้วันเสาร์ก่อนไลฟ์ช่วงบ่าย3 นะเจ้าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างมาเพิ่มเติมต้องติดตามนะเจ้าโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะเจ้า
ครับผม ครับผม